ค่ะวันนี้นะคะนุ้ยสหพระเครื่องเองนะคะ วันนี้นุ้ยก็พามาที่ป่าคำชะโนดที่อุดรนะคะ ต้นฉบับขององค์ท้าวเทพศรีสุโธกับองค์พระแม่ศรีปทุมมานะคะ มาขอพรรับโชครับทรัพย์เฮงเฮงปังปังร่วมกันนะคะ ไม่ต้องมาก็เหมือนมาเองแล้วนะคะนุ้ยพามาทัวร์แล้วก็พามารับพรรับโชครับทรัพย์เอ้ยรับทรัพย์ร่วมกันนะคะ มาชมบรรยากาศได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ข้างในนะคะเย็นมาก เข้ามาบ่งบอกถึงความเย็น ความอุดมสมบูรณ์ ชุ่มฉ่ำทุกๆสิ่งเลยนะคะ รับพรกันทั่วหน้าเลยนะคะ มาขอพรเผื่อนะคะ ก็ไม่ไม่มีอะไรมาก ปีนี้สหพระเครื่องได้ร้อยล้านนะคะ สิ้นปีมาขอพร มาทำพิธีกันอีกทีหนึ่ง <laughs> คนเยอะไหมคะ ขออนุญาตพ่อปู่ศรีสุทโธเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาต เอ่อประชาสัมพันธ์ลงสื่อโซเชียลทั่วโลกนะคะ ให้คนได้รับทราบแล้วก็รู้ถึง ความปาฏิหาริย์ขององค์ เอ่อพ่อปู่ศรีสุทโธนะคะ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ร่มเย็นมาก เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ